คำทำนายคนเกิดราศีกุม ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกหก เปิดได้ไพ่หน้าคูบารมีจากตำนานพื้นบ้านวังนาคินคำชะโนดพญาศรีสุโธนาคราชและท่านแม่ศรีปทุมมาปกครองครองรักอยู่วังนาคินคำชะโนดดินแดนที่หลายคนเชื่อว่าทุกตารางนิ้วมีความศักดิ์สิทธิ์มีทางขึ้นลงของเมืองบาดาลเชื่อมกับโลกมนุษย์ที่ดงคำชะโนดและมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของการกระทำพิธีกรรมต่างๆของเมืองพญานาค คำทำนาย วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ของคน เกิดราศีกุม การงานงานที่รอคอยรอเรียกสัมภาษณ์จะได้อย่างที่หมายมั่นไว้ตำแหน่งจะมีการปรับเปลี่ยนให้สูงขึ้นหรือมีการโยกย้ายไปสู่ทางที่ดีพบเจอสิ่งใหม่ๆที่ต่างจากเดิมเปลี่ยนแปลงไปสู่งานที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น การเงินจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักหรือผู้ใหญ่ช่วยเรื่องการเงินแต่ยังไม่มีเงินเก่าให้มาหมุนหรือนำมาใช้จ่ายความรักความสุขแห่งหัวใจได้พบคู่บุญคู่บารมีความสุขแห่งความสำเร็จเป็นคู่กันอย่างแท้จริง คนที่จริงจังกับความรักคนโสดมักจะพบคู่ในช่วงนี้สำหรับพื้นฐานดวงสุขภาพค่อนข้างจริงจังทำให้เกิดความเครียดควรพักผ่อนบ้างระวังเกี่ยวพวกปวดศีรษะปวดไมเกรนและหัวใจ ส่วนใครที่ต้องการรถบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ สำหรับช่วงนี้ เปิดไพ่ในเรื่องของการงานได้ไพ่นาคมุนีและนาคกสิง หมายถึง ช่วงนี้การงานอย่างที่บอกไปกับพื้นดวง ไพ่หน้าคู่บารมีการงานในช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระดับที่สูงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่ในช่วงหลังครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนามีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลกว่าเดิมหรือหากมีธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโอกาส เพิ่มสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาหรือเป็นการลงทุนธุรกิจใหม่ๆการซื้อหุ้นไว้เก็งกำไรหรืองานที่เกี่ยวกับของต่างประเทศจะดีมากมีการเจรจาค้าขายต่างประเทศหรือขายของออนไลน์ธุรกิจประเภทนี้จะเฟื่องฟูและมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาราชการที่ติดต่อไว้หรือรอคอยไว้ก็จะมีการตอบรับ แต่ระวังเรื่องหุ้นส่วน ถ้าไม่จำเป็นก็อย่า พยายามมีหุ้นส่วนหรือควรจะต้องตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ครบถ้วนเพราะมีโอกาสที่มีปัญหาความขัดแย้งได้สูง หรือบางคนที่อาจจะรองานช่วงนี้ก็อาจจะรอไปก่อนนิ่งๆไปสักพักเพราะว่ามีงานเข้ามาให้เราเลือกมากมายอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอาชีพที่เหมาะสมช่วงนี้อาจจะเหมาะเกี่ยวพวกนักปรัชญาศาสนาโหราศาสตร์พยากรณ์นวด และหากคนไหนที่คิดจะศึกษาต่อหรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆทั้งในออนไลน์และในออฟไลน์ช่วงนี้มีโอกาสที่จะเรียนได้ไกลมากจนถึงมีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศเลยทีเดียว การเงินเปิดได้ไพ่นาคกวนเกษียณสมุทรและนาคทรงครรภ์คำทำนายได้ว่า เงินที่ได้มาจะเกิดจากการลงแรงและลงทุนของตัวเองเป็นหลักเป้าหมายที่ตั้งใจไว้จะประสบผลสำเร็จและมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนเงินเข้ามาไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำอาจจะมีเงินก้อนพิเศษพิเศษเข้ามาแต่ก็จำเป็นต้องดูแลใช้จ่ายเลี้ยงบริวารให้ทั่วถึงดังนั้นควรคิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนและที่สำคัญคนไหนที่มีงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนปรับเงินเดือนขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังที่สำคัญมีโชคสามารถเสี่ยงโชคได้ในวันที่สิบหกผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเรื่องเงิน เงินไม่มีขาดสายมีแต่เงินเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นอาจารย์แนะนำให้รู้จักเก็บออมทำบัญชีการเงินรายรับรายจ่ายจะทำให้เงินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ในเรื่องความรักของคนราศีกุมช่วงวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ความรักมีโอกาส ที่จะ ชวนคู่รักของคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศและมีการวางแผนชีวิตอาจจะมีการวางแผนเรื่องแต่งงานหรือวางแผนจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวคนโสดก็ได้พบบุญเสมอกันโดยเฉพาะคนโสดมีโอกาสพบคนที่มีอายุมากกว่าภูมิฐานสามารถดูแลเราได้และอาจเป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปและมีคู่ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูอุปถัมภ์ทำให้ความรักครั้งนี้ ยั่งยืนนานและมีความสุข สำเร็จและมีชีวิตคู่ที่ ยืนยาวตลอดไป สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ โรคหัวใจเพราะเกิดจากความที่เราเป็นคนชอบคิดมากทำอะไรก็คิดเล็กคิดน้อยให้รู้จักพักผ่อนและปล่อยวางอาจจะมีการนั่งสมาธิช่วยด้วยแล้วก็เกี่ยวเรื่องระบบทางเดินอาหารหรือระบบลำไส้การที่เราทานข้าวไม่เป็นเวลาอาจจะเกิดโรคกระเพาะได้แล้วก็มีเกณฑ์ต้องผ่าตัด โดยเฉพาะผู้หญิงเช่นเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติหรือเรื่องเนื้องอกเราต้องรู้จักหมั่นตรวจสอบเช็คร่างกายของตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือหมั่นตรวจสอบตรวจสุขภาพประจำปีบ้างก็จะดีมากการเดินทางไกลในการซื้อหวยหรือซื้อโชคหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีโอกาสถูก ดังนั้น ขอให้ใช้สติในการดำรงชีวิตก็จะแก้ปัญหาต่างๆมาได้ทุกขอให้ทุกคนมีความสุขสำเร็จยิ่ง